เห็นบอกว่าเอาจริงเป็นข่าวที่ขึ้นเทรนด์ที่สังคมโซเชียลมีเดียเนี่ยติดตามคือมันต้องย้อนกลับไปเปิดคลิปของคุณสแตมก่อนก็ได้ที่คุณสแตมไปพูดบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็บอกว่าผมโดนคุกคามถูกไหม
ครับ ครับ ใช่
แล้วก็บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของนายพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคงไม่ต้องเกริ่นอะไรไหมเปิดเสียงข้อคอหน่อยเปิดเสียงข้อคอขึ้นมาหน่อยทุกคนน่าจะตามเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าหลายคนเองเนี่ยก็สงสัยว่าตัวละครในเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่คุณสแตมพูดบนเวทีเนี่ยณวันนั้นเนี่ย
ที่สร้าง มันให้เกิดความเกลียดชัง สร้างความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับภรรยาผม
น่าจะไม่ใช่แค่เวทีเดียว
ในวงการเพลง
ครับ
เพราะพูดเรื่องกรณีโดนคุกคาม
และนอกวงการเพลง
อืม
คนก็เลยคิดว่าเป็นพวกซาแซงใช่ไหม
อืม
ทั้งที่เขา
พวกบ้าศิลปินตามคุกคาม
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับภรรยาผมมาก่อน
แต่หลังจากนั้นประเด็นเนี่ยมันถูกเปิดขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วก็มีคนหลงเชื่อ
จนกระทั่งกลายเป็นว่า
ถึงขั้น มาโพสต์ด่าโจมตี
เฮ้ย ตอนนี้สิ่งที่คุณสแตมพูดเนี่ยข้อเท็จจริงต้องบอกก่อนนะฮะเราไม่ได้ฟันธงนะใครผิดใครถูกแต่บางส่วนบอกสแตมอาจจะพูดไม่หมดหรือเปล่าอันนี้เขาฟังบางช่วงบางตอนหน่อยย้อนกลับไปนิดนึง
บุกรุกเข้ามาหลังเวที จนเราทำงานไม่ได้ คนคนนี้ โผล่หน้ามาที่ ภรรยาผม มันเริ่มจากว่ามันมีคนคนหนึ่งครับ ที่สร้างสถานการณ์ มันให้เกิดความเกลียดชังสร้างความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับภรรยาผม ในวงการเพลงและนอกวงการเพลง ทั้งที่เขาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับภรรยาผมมาก่อนแล้วก็มีคนหลงเชื่อ ถึงขั้น มาโพสต์ด่าโจมตี บุกรุกเข้ามาหลังเวที จนเรา
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้วันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่สังคมเองเนี่ยติดตามเนี่ยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของทนายของฝั่งของสแตมน่าจะเป็นพี่เดชากิติวิทยานันท์
ถ้าฝั่งของสแตม
อ๋อสแตมเป็นนิด้าขออภัยแต่ว่าคู่กรณีของสแตมเนี่ยคือพี่เดชา
ทนายนิด้าฮะ อ่า ครับ
คุณผู้ชมดูพี่เดชาโพสต์สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องไปช้าๆสักนิดนะเอาจริงตอนแรกผมก็ไม่ได้ตามนะฮะ แต่ประเด็นก็คือเห็นชื่อตัวละครแล้วมันก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันเหลือเกิน ช้าๆอีกรอบหนึ่งพี่เดชาอยู่ฝั่งไหน
พี่เดชาเนี่ยก็คืออยู่ฝั่งคู่กรณีของคุณสแตมส่วนคุณนิด้าจะอยู่ฝั่งของคุณสแตมฮะ
เออ คุณผู้ชมฮะพี่เดชาบอกว่าคดีสแตมเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้รู้ความจริงแล้วครับความจริงมีหนึ่งเดียวที่นี่ทนายคลายทุกข์ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช้าๆหน่อยนะ ทนายนิด้าแกก็ขึ้น
ครับ
Facebook
อืม
Facebook ทนายนิด้าอ่ะต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
แกก็
Facebook ทนายนิด้าเขียนว่า
มีการโพสต์บอกเลือกทนายผิดคิดจนทนายตายฮะ
อ่ะค้างตัวนี้เอาไว้ก่อนนะของนิด้ายังไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนนะ
อืม
คนบอกนี่คือศึกทนายความอีกหรือเปล่านิด้าอยู่ฝั่งของ
อ่าคุณสแตมฮะ
อ่านิด้าอยู่ฝั่งสแตมนะ หลังจากนั้นพอนิด้าเขาบอกเลือกทนายผิดคิดจนทนายตาย เดชาก็โต้กลับเปิดคู่กันได้เลยนะฮะเปิดคู่กันเลยเดชา โต้กับเลือกทนายผิดคิดจนทนายตายสแตมเลือกทนายถูกแล้วครับเขาเข้าใจหัวอกคนเป็นเมียหลวงดีห้าห้าห้าจุกรูอันนี้เสริมให้สไตล์ของเดชามันต้องมีจุกรูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะถามว่าบอกเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค้างของทนายนิด้าเอาไว้แล้วอยากให้ฟังไลฟ์ของทนายเดชาทนายเดชาเนี่ยอยู่ฝั่งคู่กรณีคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ทนายเดชาเอาจริงนะแกก็กักนะผมนั่งฟังไลฟ์พี่เดนะพี่เดยังไม่พูดชัดๆแต่พี่เดพูดน่าสนใจทนายเดชาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคู่กรณีอยากพูดความจริงเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะกลายว่าคู่กรณีกับสแตมเนี่ยก็มีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ถูกไหมฮะขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาด้วยแล้วถ้าได้มีการชี้แจงแถลงไขจะได้ทราบว่าคุณสแตมถูกคุกคาม จากผู้หญิงจริงหรือไม่หรือใครคุกคามกันแน่ทนายเดชาบอกว่าเหตุการณ์ที่สแตม อ้างจะมีคนไปคุกคามลูกสาวนายพลไปคุกคามเขาจะชี้แจงว่าการคุกคามจริงหรือไม่อย่างไรผมไม่มีหน้าที่ไปรับรองพฤติกรรมใครเรื่องการที่คุณสแตมไปให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุกคาม ที่สำคัญก็คือภรรยาคุณสแตมถูกคุกคามหรือว่าทางผู้หญิงคนดังกล่าวถูกคุกคามจะมาชี้แจงแถลงโชว์หลักฐานสืบพยานกันในวันแถลงข่าวนักข่าวคงจะอยากรู้อะไรจริงอะไรเท็จเตรียมพยานหลักฐานมาพร้อมสืบในการแถลงข่าวใครคุกคามกันแน่ใครบิดเบือนกันแน่ไหนลองฟังพี่เดชาบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดฮะ
ก็ประเด็นที่คุณสแตมอ้างว่าจะมีการคนนั้นคนนี้ไปคุกคามเช่น ลูกสาวท่าน นายพลไปคุกคามอะไรต่างๆเนี้ยเขาก็จะชี้แจงว่า มีการคุกคามจริงหรือไม่อย่างไร นะผมไม่มีหน้าที่ไปรับรองความก็ไม่มีหน้าที่ไปรับรองความประพฤติใครเรื่องการที่คุณสแตม ได้มีการให้สัมภาษณ์ทำนองว่ามีคนไปคุกคาม นะคนที่ก็ถูกกล่าวหาเขาอยากจะชี้แจงว่าการคุกคามที่ว่าเนี่ย ตามรังควานคุกคามเขาเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริงไหมเขาก็จะมาอธิบายนะครับพี่น้องประชาชนก็ฟังกันดูว่าใครพูดความจริงใครพูดความเท็จนะนะครับนะว่าตามคุกคามเขาจนไม่สามารถ ร้องเพลงได้เป็นเวลาหลายปีอะไรเนี่ยนะซึ่งผมไม่ทราบหรอกผมไม่ได้วงการดารานะ นะครับนะก็มา
ครับแล้วพี่เดชาเนี่ยก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรมากขึ้นเห็นบอกเดี๋ยวรอแถลงย้ำทนายเดชาอยู่ฝั่งคู่กรณีสแตมนิด้าอยู่ฝั่งของสแตมนักร้องล่าสุดวันนี้เราไปเจอพี่เดชากิติวิทยานันท์เราถามบอกพี่ คือจริงๆแล้วกรณีสแตมเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาโดนคุกคามโดยมาจากลูกสาวของนายพลคุณผู้ชมคงรู้นะผมคงไม่ต้องเยินเยอะอะไรเรื่องนี้แล้ว ทนายเดชาแกว่ายังไงบ้างสุดท้ายแกจะเปิดตัวละครออกมาหรือยัง
แกบอกว่าพรุ่งนี้ครับที่จะมีการนัดแถลงข่าวพร้อมกับทางคู่กรณีแล้วบอกว่าไอ้กรณีที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยฝั่งคู่กรณีของคุณแสตมป์เขามีทนายความของเขาอยู่แล้วนะแต่เขาติดต่อมาหาผมเพื่อจะมาปรึกษาเพราะว่าตัวเขาเองมีคดีเรื่องของคดีหมิ่นประมาทเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่ห้า คดีและมีเรื่องของคดีชู้สาวอีกหนึ่งคดีด้วยซึ่งคดีทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเคลียร์มันไปหมดแล้วแต่มันมีการออกมาพูดถึงกันในโลกออนไลน์เกิดขึ้นแล้วเบื้องต้นเองเนี่ยมันดันเป็นว่าฝั่งคุณแสตมป์เองตอนที่ออกมาพูดมันดันไม่จบทั้งทั้งที่ผู้เสียหายขออภัยทางฝั่งคู่กรณีเขาบอกว่ามันควรจะจบลงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเองเนี่ยมันมีบางเรื่องที่เขาบอกมันไม่ได้จริงทั้งหมดแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ยืนยันพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวครับ
จบจบด้วยวิธีการสองอย่างคือคดีหมิ่นประมาทจบด้วยการถอนฟ้อง
ค่ะ
คดีฟ้องชู้เรียกค่าทดแทนจบจบด้วยการทำยอม
อืม
นะครับทำยอมชดใช้เงินประมาณหนึ่งล้านบาทจ่ายไปแล้วประมาณแสนหนึ่ง
ค่ะ
ครับจบหมดแล้ว
เออเรามันจริงเท็จแค่ไหนอะ
ครับ ก็ฟังฟังจาก ที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมาหาผม
อืม
นะครับแล้วก็จะนัดแถลงข่าวทีเดียวเลย
ค่ะ
นะครับทุกอย่างเลย
อืม
ม้วนเดียวจบ
ค่ะ
จบจริงๆอาจจะจบ จบแถลงข่าวจบหรืออาจจะ ต้องไปกองปราบก็แล้วแต่
ค่ะ
นะอาจจะมีคดีใหญ่ก็ได้
อืม
อ่าสแตมอาจจะงานเข้าก็ได้เออไอเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวเนี่ยให้เขาพูดเองดีกว่าเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวไงพอพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนเสียหาย
ค่ะ
อ่าแต่ก็เป็นไปตามข่าวอ่ะเป็นไปตามข่าวนะฮะเดี๋ยวเขาเขาจะพูดเองว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนอะไรไงเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเป็นลักษณะ ชู้สาวเมียน้อยเมียหลวงหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงอันนี้มันยุติแล้วเพราะเขาทำยอมทำยอมกันแล้วแต่ว่าเขาต้องเป็นคนพูดเองไง
ค่ะ
ว่าเขาเป็นชู้หรือเปล่าหรือเป็นแฟนคลับนะหรือเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ยให้เขาพูดเองเขาจะพูดเองเลย
ค่ะ
ครับ อันนี้ต้องถามเขาแล้วก็ถามทนายความเขาด้วยนะเพราะว่าตัวเขาด้วยทนายความก็ด้วยร่วมกันโพสต์ไง
ค่ะ
ทนายเขาด้วยช่วยกันโพสต์ไง
อืม
ช่วยกันยืนยันว่าโดนคุกคามอะไรเนี่ยเห็นนะ
ค่ะ
ทั้งทนายทั้งตัวทนายอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแถลงแล้วจะแถลงถึงทนายความแสตมป์ด้วย
ค่ะ
นะครับว่าไปโพสต์แบบนั้นทำไม
ค่ะ
แล้วก็ทางคู่กรณีเนี่ยที่เขาติดต่อมาหาผมเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอาเรื่องพวกนี้มาพูดเพื่ออะไรบนเวที แล้วไปพาดพิงตัวลูกสาวเขาคุณพ่อเขาที่เป็น นายพล นะครับ ก็เป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะผู้ชายผู้หญิงอะไรที่เขามีปัญหากันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเราก็ ติดตามข่าวสารแบบกลางๆไม่ต้องไปด่าทอเขา
นี่เพราะฉะนั้นเอาไว้ว่าตอนนี้คุณผู้ชมฮะรถทัวร์ต้องพักนิดนึงแล้วเข้าใจว่าพรุ่งนี้รายการพี่หนุ่มกรรชัยน่าจะคุยแต่คุยใครนี่ไม่รู้นะจะเป็นฝั่งแสตมป์ไหมเพราะว่าทางฝั่งของอาจารย์เดชาน่าจะเป็นคู่กรณีแถลงข่าวคุณผู้ชมฮะถ้าเราดูตัวบุคคลที่เผยแพร่แล้วนะผ่านในจุดของแต่ละคนเนี่ยที่เขาออกมาชี้แจงใครเป็นใครลองดูผังตัวบุคคลสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้บางท่านก็จะขอชี้แจงกับทางช่องแปดคุณผู้ชมฮะคุณแสตมป์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาแต่งงานอยู่กับคุณนิวถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในคลิปวิดีโอที่แสตมป์เขาพูดเนี่ยก็คือเขาโดนคุกคาม หลังจากนั้นวง Tilly Birds ใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่าคู่กันกับแถลงฮะแถลงของวง Tilly Birds เนี่ยเขาก็มีการออกมายอมรับเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณสแตมจะขอให้คนที่คุกคามเนี่ย พูดง่ายๆออกจากการทำงาน
อ่า ใช่
แล้วก็ปรากฏว่าคนที่ถูกระบุว่าไปคุกคามสแตมก็ทำงานอยู่ในวงของ Tilly Birds ซึ่งล่าสุดเนี่ยคนคนนี้ก็คือคุณแก๊ปถูกไหม
ใช่ฮะ
ตามในผังเลยขวามือดูคู่ขนานกันเลยนะฮะเดี๋ยวหยุดตรงแถลงการวรรคตรงกลางเอาไว้สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะ คุณแก๊ปเนี่ยทำงานเป็น sound engineer อยู่ในวง Tilly Birds แล้วคุณแก๊ปเองถ้าพูดกันตามตรงเขาเองก็คบหากับน้องจอจาน ถูกไหมซึ่งน้องจอจานคนนี้แหละซึ่งคนกำลังสงสัยว่าน้องมีคุณพ่อเป็นนายพลแล้วไปข่มขู่สแตมหรือไม่เรื่องจะยัดคดีทางการเมือง
ใช่ฮะ
อ่ะดูนะฮะไปช้าๆส่วนคุณจอจานคนนี้ในอดีตเขาก็เคยรู้จักกับคุณชินถามว่าแล้วคุณชินเกี่ยวพันยังไงตัวของคุณชินเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็พลอยซวยไปด้วยเพราะว่าก็มีคนไปพูดถึงคุณชินในทำนองที่ว่าเดี๋ยวซ้ายมือ ขึ้นภาพนี้ต่อมาหน่อย เพราะว่าทางวง Tilly Birds เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วมันก็อยู่ในชั้นส่งชั้นศาลก็ว่ากันไปประเด็นก็คือหลังจากนั้นภาพนี้ก็ถูกขุดขึ้นมาอีกภาพนี้ก็คือคุณชินอดีตคนรู้จักของคุณจอจานลูกนายพล ปรากฏว่าก็ไปวิจารณ์เขาว่าเฮ้ยคุณชิน
อืม
ยอมให้คุณจอจานอะไรต่างๆเนี่ยใส่หน้ากากของสแตมแสดงว่าตัวของน้องจอจานเนี่ยคือชอบสแตมมากขนาดนี้แล้วคุณเองเนี่ยก็ชอบอยู่กับน้องจอจานในอดีตแล้วคุณยอมให้ใส่หน้ากากขนาดนี้เลยเหรอคนก็ไปด่าเขาแบบเสียๆให้หายใช่ไหม
ใช่ฮะ
ล่าสุดเอาทีละเปลาะ เห็นบอกว่าภาพนี้เนี่ยตัวของคุณชินเองเนี่ยกับน้องจอจานเขาไปถ่ายรูปที่ไหนครับไอซ์
คือมันเป็นสถานที่จัดงานลักษณะเป็นงานพิธีมั่นนะในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเป็นร้านแห่งหนึ่งที่ตอนนั้นเขาสมัยก่อนเนี่ยเขามีการจัดพิธีมั่นกันซึ่งปัจจุบันเขาชี้แจงว่าตัวเขาเองเนี่ยได้เลิกลากับน้องจอจานไป่แล้ว
อา ซึ่งร้านดังกล่าวเนี่ยเราเองเนี่ยก็เดินทางไปที่ร้านแห่งนี้ซึ่งทันทีที่เราไปถึงเขาก็บอกว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้เป็นร้านของเขาจริงแต่น่าจะหลายปีแล้วแต่เขาจำไม่ได้หรอกใครเป็นใครก็แสดงว่าน้องจอจานกับพี่ชินเนี่ยเขาเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ชอบพอกันอะถูกไหมแต่เขาเลิกกันแล้วแต่ทัวร์ไปลงแล้วลงผิดไงฮะไปลงว่านึกว่าวันนี้พี่ชินเองเนี่ยยังคบหากับจอจานแล้ววันที่เหมือนกับชอบพอกันพี่ชินก็ยอมได้ยังไงอะใช่ไหม
ใช่
เหมือนปล่อยให้แฟนเป็นซาแซงใช่ไหม
เอาหน้ากาก ครับ
ล่าสุดวันนี้ เห็นบอกคุยกับคุณชินมาเหรอ
ใช่ฮะก็คือมีการทักไป
อ่ะดูนะฮะคุณชินจะขอชี้แจง
พูดคุยคือเมื่อวานนี้แกโพสต์อย่างเดียวบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเหมือนทัวร์อย่าเพิ่งมาลงผมล่าสุดวันนี้ก็เลยมีการทักแชทไปพูดคุยเพื่อจะขอคำชี้แจงก็คือเบื้องต้นเองเนี่ยตัวของคุณชินเองก็คือมีการชี้แจงบอกว่าถ้าจำไม่ผิดถ้าดูตามภาพเนี่ยก็คือเนี่ยที่คุณชินเอาหน้ากากมาใส่ที่หน้าตัวเองตอนนั้นเขาบอกว่ามีช่างภาพในงานในพิธีมั่นซึ่งเขาเป็นเพื่อนของอดีตแฟนผมตอนนั้นไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าหน้ากากเนี่ยน่าจะมีหนึ่งอันภายในงานนี่แหละเขายื่นมาให้ผมช่วงที่มีพิธีก็คือตอนที่ผมจะต้องเดินไปหาว่าที่เจ้าสาวก็คือคู่มั่นของผมณเวลานั้นเขาก็ยื่นมาแล้วก็มีการยกขึ้นมาถ่ายรูปเป็นการเซอร์ไพรส์เพราะยอมรับว่าน้องจอจานอดีตแฟนของผมเขาชื่นชอบคุณสแตมในฐานะศิลปินก็ถ่ายแป๊บเดียว
แล้วแป๊บนึงช้าๆแล้วภาพที่เอาไปถ่ายรูปคู่กันกับหน้ากากวันนั้นมันคืองานอะไร
พิธีมั่นนะ
มั่นใครกับใคร
มั่นกับตัวคุณชินกับน้องจอจาน
อ๋อมั่นกันจริงๆมั่นกันมาก่อนแต่ตอนนี้เลิกแล้ว
ใช่ เลิกกันแล้วฮะและ
และยังไงต่อ
ผมก็รู้มาตลอดว่าเขาชื่นชอบศิลปินคนนี้ก็คือคุณสแตมผมก็เต็มใจทำให้เขาถ้าย้อนกลับไปเราก็ถามต่อว่าแล้วคุณจะทำหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันมีดราม่าเขาบอกถ้าย้อนกลับไปผมก็ทำให้ผมก็คงไม่ปฏิเสธเนื่องจากว่าก็ถ้าแฟนชอบอ่ะผมก็ยินดีที่จะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในสิ่งที่แฟนชอบเพราะรู้ว่าจอจานชื่นชอบศิลปินคนนี้ก็คือคุณสแตมฮะ
แสดงว่ามีคนยื่นรูปมาให้ก็ถ่ายรูปกันเล่นๆ
ใช่
ก็ไม่คิดว่าวันนี้พอเลิกลากับจอไปเนี่ยมันจะกลายมาเป็นประเด็นโดนขุดว่าเฮ้ยสนับสนุนรู้อยู่แล้วเหรอว่าน้องจอจานเนี่ยเหมือนกับเขาแอบปลื้มพี่สแตมใช่ไหมและปล่อยให้น้องจอจานไปเป็นซาแซงซาแซงก็คือคนที่ไปเหมือนกับตามศิลปินใช่ไหม
ใช่บอกเหมือนเป็นแฟนคลับที่คลั่งมากกว่าแฟนคลับ
เออและทำให้ศิลปินเดือดร้อนอยู่แบบไม่เป็นสุขอะเข้าใจคำนี้ตรงกันนะนะคือพูดง่ายคือน่ารำคาญอะพวกนี้ถูกไหมฮะแล้วก็อันตรายสำหรับศิลปินเพราะมันจะตามแบบทุกชีวิตทุกฝีก้าวเนี่ยนะฮะกลับมาตรงนี้แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมน้องจอจานเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ชินเนี่ยเขาก็ปฏิเสธแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ขอกลับไปที่ผังตัวบุคคลเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเมื่อพี่ชินพิมพ์ตอบเรามาว่าไม่เกี่ยวกันมันมีคนยื่นรูปหน้าสแตมให้เขาก็เอามาถ่ายเพราะเขารู้ว่าแฟนเขาในอดีตคือน้องจอชอบ แต่ก็ไม่ได้รู้เห็นเรื่องราวที่ว่าน้องจอจะไปสนิทกับพี่สแตมขนาดไหนอะไรยังไงถูกไหม
ครับ
จนกระทั่งล่าสุดก็อย่างที่บอกเมื่อวง Tilly Birds เขาชี้แจงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องสแตมกับแก๊ป ถูกไหมสแตมกับแก๊ปตามในผังปัจจุบันคุณแก๊ปก็คบหากับน้องจอจานเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าในแชทของคุณแก๊ปเองอันนี้เราต้องอ้างอิงของแก๊ปค้างผังเอาไว้นะปรากฏว่าแชทของแก๊ปเขาขอชี้แจงบ้าง
ครับ อืมครับ
ชี้แจงไล่มาทีละหน้าอย่างรวดเร็วเลยปรากฏว่าแก๊ปเนี่ยเขาก็เขียนในไหนนะ
ใน Instagram ของเขาฮะเป็น
นี่
Instagram ส่วนตัวเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้คือเขาอยากจะชี้แจงโดยละเอียดคือก่อนหน้านี้เขาโพสต์แล้วโพสต์หนึ่งแล้วเขามีการเอามาโพสต์ใหม่อีกรอบเขาบอกเรื่องที่เป็นเกี่ยวข้องกับคดีก่อนคดีความเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีคำตัดสินเรื่องของการคุกคามแต่อย่างใด มันมีเพียงคดีหมิ่นประมาทกับคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นก็คือฝั่งโจทก์ก็คือฝั่งคุณแสตมป์มีการถอนฟ้องไปคดีที่เรายอมความก็คือคดีละเมิดในเนื้อความมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับชู้สาวที่ศาลเยาวชนเราทำสัญญาการจ่ายเงินเป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อให้เรื่องมันจบและเราไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกเราก็มีการเขียนเอาไว้ท้ายของสัญญาเรามองว่าเราจ่ายได้อีกทั้งชั่งน้ำหนักกับเรื่องที่พ่อของเราก็ป่วยจึงตัดสินใจเลือกทางนี้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตของเราก็คือดูแลครอบครัวและเขาก็มีการแนบเอกสารทิ้งท้ายไว้ด้วย
อ่ะ พูดง่ายๆก็คือถ้าฟังจากที่คุณแก๊ปเขาอธิบายเองและลงเอกสารเอาไว้ค้างโพสต์เอาไว้อย่างนี้เลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าก่อนหน้านี้น้องจอน่าจะถูกฟ้อง
ครับ
จากภรรยาของคุณแสตมป์
อืม
เอาเป็นว่าจะเรื่องชู้สาวหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังแถลงแต่มันมีการฟ้องจริงๆ
ครับ
แล้วเมื่อฟ้องกันจริงๆเนี่ยคุณแก๊ปปัจจุบันเขาคบหากับน้องจอเขาก็คงอยากให้เรื่องมันจบก็เลยยอมความโดยการตกลงเรื่องการจ่ายค่าเสียหายซึ่งก่อนหน้านี้ตกลงจ่ายกันไปเท่าไหร่
อืม เขาบอกว่าตกลงก็คือจ่ายจริงๆก็คือ หนึ่งแสน บาทแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดหน้านี้ขึ้นมาฮะมันจะมีก็คือคดีที่หนึ่งฮะที่มันตัวคุณแก๊ปลงเอาไว้เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ทางฝั่งคู่กรณีเดี๋ยวเปิดอีกหน้าหนึ่งก็ได้ฮะที่เขียนว่าคดีที่หนึ่งอันเนี้ย
นี่ไงคดีที่หนึ่ง
นี่นี่เขาขีดเส้นเอาไว้สีแดงนี่อันนี้ขึ้นไปแล้วแล้วก็บอกว่าโจทก์ก็คือฝั่งของภรรยาคุณแสตมป์เป็นคนยื่นคำร้องขอถอนฟ้องเองนะครับ
อ่ะ อ่าคือเหมือนกับเมียแสตมป์เนี่ยอาจจะไประแวงเรื่องน้องจอหรือไปเจอหลักฐานอะไรเข้าคิดว่าน้องจอเนี่ยมายุ่งกับพี่แสตมป์เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายเมียของแสตมป์ก็คือถอนฟ้อง
อืม
แล้วก็มีการเจรจาจ่ายค่าเสียหายถูกไหม
ถูกต้องฮะ
แล้วประเด็นก็คือวันนี้เหมือนกับแสตมป์พอไปพูดบนเวทีว่าโดนคุกคามผมเข้าใจว่าแก๊ปก็เลยอยากจะตั้งคำถามและปกป้องน้องจอเหมือนกันว่าคุกคามอะไรก็ในเมื่อมันจบไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ส่วนกรณีที่คาใจของน้องจอก็คือ พ่อน้องจอซึ่งเป็นนายพลแล้วไปขู่แสตมป์จริงไหมอันเนี้ยเดี๋ยวเราคงจะต้องรอฟังกันเพราะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย พูดมากมันก็แหม
อืม
เอาเป็นว่าต้องให้เขาพูดเองดีกว่าเดี๋ยวมันก็จะสุ่มเสี่ยงกับการที่ไปกล่าวหา
ครับ
เพราะแน่นอนถ้าดูจากผังตามนี้กับพี่เดชาบอกนั่นก็หมายความว่าพี่เดชาอยู่ฝั่งคู่กรณี
ครับน้องจอจาน
น้องจอจานส่วนทนายนิด้าอยู่ฝั่งของคุณแสตมป์น้องจอจานอาจจะถูกเมียแสตมป์ฟ้องในอดีตเอาง่ายๆถูกไหม
ครับ
แล้วก็มีการเจรจากันแต่วันนี้ก็เลยแปลกใจว่าเมื่อมันจบทำไมแสตมป์ยังเอาไปพูดบนเวทีถูกไหมส่วนคุณพ่อของน้องจอซึ่งเป็นนายพลกองทัพเขาจะสอบ
อืม
เอ้าประมาณนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนี่ยนะฮะ อ่ะจบแล้วพอแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันทนายเดชาน่าจะแถลงกับคู่กรณีใช่ไหม
ครับ
ขณะที่ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยจะเป็นแสตมป์ไหมเดี๋ยวเราคงต้องรอดูต่อไป